What if หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ประเทศอัฟกานิสถาน หลังจากที่โทนี่สตาร์คเพลย์บอยเจ้าของบริษัทธุรกิจอาวุธยักษ์ใหญ่ของโลก ได้เดินทางไปเซ็นสัญญาขายอาวุธได้สำเร็จ ขบวนรถของเขาระหว่างทางกลับก็ถูกซุ่มโจมตีด้วยกลุ่มก่อการร้ายที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Ten Rings และโทนี่นั้นก็ได้มาลงเอยในจุดเดิมของจักรวาลที่พวกเราก็รู้กันดี ว่าเขานั้นจะต้องถูกระเบิดของบริษัทตัวเองยิงใส่จนมีลูกปลายนับร้อยฝังอยู่ในอก และถูกจับตัวไปเป็นตัวประกัน แต่ทว่าในจักรวาลแห่งนี้ไม่ได้ใกล้เคียงแบบนั้นเลยสักนิดครับ เพราะว่าอีริกสตีเวนหรือในชื่อฉายาคิวมองเกอร์ที่เป็นทหารหน่วยจู่โจมพิเศษได้เข้ามาช่วยโทนี่ไว้ได้ทันครับ แล้วพาเขากลับอเมริกาได้อย่างปลอดภัย บอกได้เลยว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เพราะว่าไอรอนแมนนั้นจะไม่เคยถือกำเนิดขึ้น และโทนี่ไม่เคยถูกพวก Ten Ring จับตัวไป แต่วายร้ายตัวใหม่กลับได้ก่อกำเนิด โดยหลังจากการกลับมาของโทนี่นั้น ได้มีนักข่าวมากมายมาสัมภาษณ์เขาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ โทนี่จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนักข่าวได้ฟังครับ ว่าเขานั้นได้เห็นชายหนุ่มอเมริกันที่ต้องตายด้วยอาวุธที่เขานั้นผลิตขึ้น และโทนี่ก็รับปากกับสื่อครับ ว่าต่อจากนี้ไป ผมจะเล่นให้ใหญ่และหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นผมจึงขอแต่งตั้งให้อีริกสตีเวนหรือคิวมองเกอร์นายทหารหน่วยซิลคนนี้ให้กลายเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของ Stark Industry ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ซึ่งในความจริงนั้นควรจะเป็นของแฮปปี้แท้ๆครับ ซึ่งนักข่าวก็เกิดความสงสัยว่าคิวมองเกอร์นั้นไปช่วยโทนี่ได้ทันยังไง เพราะจากรายงานทางกองทัพ เขานั้นต้องปฏิบัติงานอยู่ที่อีกฐานทัพหนึ่งที่ห่างออกไปถึง 400 กิโลเมตร งั้นก็แสดงว่าคุณคิวมองเกอร์รู้ล่วงหน้าละสิว่าโทนี่นั้นจะถูกลอบสังหาร ซึ่งคิวมองเกอร์ก็ตอบว่าใช่ครับ ผมรู้มาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าคนที่วางแผนการทั้งหมดก็คือชายคนนี้ โอบาไดอาสเตน คุณอาแท้ๆของโทนี่สตาร์กนั่นเองครับ พร้อมกับงัดหลักฐานมาโชว์สื่อ ทั้งสลิปการโอนเงิน ใบเสร็จ และสัญญาต่างๆกับพวก Ten Rings ซึ่งโทนี่นั้นถึงกับช็อกเลยครับ สั่งให้จับตัวโอบาไดอาไปเข้าคุกได้เลย พร้อมกับแต่งตั้ง CEO คนใหม่ของบริษัท ให้กลายเป็นของคิวมองเกอร์ในทันทีครับทั้งที่ความจริงแล้วตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของเปปเปอร์พอตแท้ๆแต่คิวมองเกอร์นั้นก็ไม่ปฏิเสธครับ เปปเปอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงได้วานให้เพื่อนสนิทอีกคนของโทนี่อย่างผู้พันโรสให้ช่วยตรวจสอบคิวมองเกอร์ให้ทีสิว่าชายคนนี้เขามีอะไรที่น่าสงสัยไหม ซึ่งโรดดี้ก็บอกว่าชายคนนี้เรียกได้ว่า perfect ทุกอย่าง จบการศึกษามาจากแอนนาโพลิสตอนอายุ 19 อีกปีต่อมาก็จบ MIT พร้อมกับเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษของซิลที่เชี่ยวชาญด้านการกำจัดเป้าหมายระดับสูง และเขาคนนี้คือคนที่โทนี่ต้องการอย่างแน่นอน เพราะเขาไม่ได้เก่งแค่การรบ แต่ยังฉลาดอีกต่างหาก แต่เปเปอร์นั้นก็ยังคงกังวลครับ เพราะว่าชายคนนี้มาพร้อมกับความบังเอิญในหลาย ๆ เรื่องเกินไป เหมือนกับว่าเขานั้นวางแผนทุกอย่างมาตั้งแต่ต้น โดยหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับคิวมองเกอร์ก็ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของโทนี่แทบจะตลอดเวลา และเขานั้นได้เล่าเปิดใจทุกอย่างให้กับโทนี่ได้ฟังครับ รวมไปถึงเรื่องโปรเจกต์สมัยที่เขาเรียนด็อกเตอร์ มันเกี่ยวกับการใช้โดรนในการรบแทนมนุษย์ แต่ในตอนนั้นคิวมองเกอร์นั้นทำไม่สำเร็จ และโปรเจกต์นั้นก็ล้มไม่เป็นท่า โทนี่จึงได้บอกว่าก็ตอนนั้นเนี่ยนายยังไม่มีฉันยังไงล่ะ นายช่วยฉันไว้ทีนึง ทีนี้ได้เวลาที่ฉันจะช่วยนายคืนบ้างแล้วล่ะอีริก และแล้วโครงการ Liberator ของคิวมองเกอร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งอย่างเป็นทางการ มันคือโปรเจกต์ในการสร้างหุ่นยนต์รบต้นแบบทดแทนมนุษย์ ที่ล้ำและไฮเทคที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา โดยทั้งสองหนุ่มนั้นก็ช่วยกันสร้างและออกแบบจนในที่สุดแล้ว มันก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง โดยโทนี่นั้นวางแผนจะให้จาวิส สมองกลอัจฉริยะเป็นคนควบคุม เพื่อเรียนรู้ทักษะในการต่อสู้ตัวต่อตัวจากคิวมองเกอร์เลยกับมือครับ จนในที่สุดแล้วมันก็สำเร็จ การทดลองใช้งานครั้งแรกจึงได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็ปรากฏว่ามันก็เหลวไม่เป็นท่าครับ เพราะว่าชิปประมวลผลนั้นมีพลังงานให้ใช้ที่ไม่เพียงพอ พวกเขาจะต้องหาอะไรที่มีพลังงานสูงๆมาทดแทนครับ โทนี่ก็คิดในใจ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องปฏิกรณ์อาร์คขนาดย่อดีล่ะ แต่คิวมองเกอร์นั้นก็ไม่คิดงั้นครับ ผมมีอยู่ทางหนึ่ง เราจะใช้ไวเบเนียมกันในการสร้างแหล่งพลังงานนี้ ซึ่งโทนี่ก็แย้งครับว่าไวเบเนียมบนโลกนี้เนี่ย พ่อของฉันอย่างเอ็ดเวิร์ดสตาร์กก็ได้ใช้หมดไปตั้งแต่ยุคสงครามแล้ว แต่คิวมองเกอร์ก็ได้งัดแหวนของเขาขึ้นมาโชว์ครับ พร้อมกับบอกว่าไวเบเนียมเนี่ยยังมีเหลืออีกเยอะ แค่นายต้องรู้แหล่งและคนติดต่อก็แค่นั้น และวันต่อมาเท่านั้นเลยครับ โทนี่จึงได้ไหว้วานให้เปเปอร์พอตไปติดต่อกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายูริซิสคอร์เพื่อติดต่อขอซื้อไวเบเนียมกับเขา แต่เปเปอร์ไม่เห็นด้วยครับ นี่โทนี่ชายคนนี้เป็นพ่อค้าขายอาวุธมืดเลยนะ บริษัทเราไม่มีนโยบายทำแบบนั้น เพราะมันผิดกฎหมายหรือเปล่าคุณโทนี่ เดี๋ยวนะคุณเปเปอร์ นี่คุณเป็นใครกันเนี่ย ถึงกล้ามาสั่งผมเนี่ย โทนี่สวนกลับ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะผมจะทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย ด้วยงานนี้จะต้องให้โรดี้ช่วยด้วย ในการเจรจาทางการทูตให้อย่างเป็นทางการ ภายใต้ธงชาติของอเมริกา ซึ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปได้สวยครับ ยูริซิสนั้นมีของอย่างที่เขาว่าไว้จริงๆ เขามีไวเบเนียมหนักเป็นตันๆเลยก็ว่าได้ เพียงพอต่อการสร้างหุ่นยนต์ลิเบเรเตอร์เป็นกองทัพได้อย่างสบายๆ แต่ทว่าระหว่างที่โรดี้กำลังเจรจาทางการค้ากับยูริซิสอยู่นั้น ทหารรับจ้างลูกน้องสมุนของยูริซิสก็โดนเก็บไปทีละคนสองคนไปเรื่อยๆ จากชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งโรดี้ก็พยายามจะวอติดต่อกับคิวมองเกอร์ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับวอจนลูกสมุนของยูริซิสนั้นตายเกลี้ยง และชายปริศนาภายใต้ชุดสีดำก็ได้ปรากฏขึ้นมา เขาคนนี้นั้นไม่ใช่ใครที่ไหน ทีชาล่าในฉายา Black Panther ของเรานั่นเองครับ เขามาที่นี่ตามข่าวลือที่มีบางคนปล่อยออกมา เพื่อมาเอาไวเบเนียมที่ยูริซิสนั้นขโมยมาจากวากันดากลับคืนสู่ที่เดิม ซึ่งโรดี้นั้นก็ทำอะไรไม่ได้ และก็ขัดไม่ได้ด้วย ก็เพราะว่าเจ้าของมันมาทวงของเขาคืน จะทำไงได้ล่ะครับ แต่ถ้าว่าก่อนที่ทีชาร่านั้นจะได้ทำอะไรคลื่นเสียงปริศนาที่ไร้ต้นตอ ก็ได้เข้ามาจู่โจมทีชาร่ากับโรดี้เฉยเลยครับ ซึ่งคลื่นเสียงพวกนี้เนี่ยมันทำให้พวกเขาทั้งคู่ขยับร่างกายไม่ได้เลย และฝีมือของคนที่ทำแบบนั้นกับทั้งคู่นั้นก็คือชายคนนี้ครับคิวมองเกอร์ของเรานั่นเอง ที่ได้วางแผนทั้งหมดไว้กับยูริซิสตั้งแต่ต้น เพื่อล่อทีชาร่ามาที่นี่ตัวคนเดียว และคิวมองเกอร์ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จัดการฆ่าทีชาร่าพร้อมกับโรดี้ตายคาที่ในทันที เพื่อเริ่มแผนการขั้นต่อไป และยูริซิสก็ได้เตือนกับคิวมองเกอร์ครับว่าให้รีบหน่อย รีบเอาไวเบเนียมออกไปจากที่นี่ ก่อนที่พวกโดราจะมาถึง บอกได้เลยว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น งานศพของทีชาร่าก็ได้ถูกจัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกันกับโรดี้ที่ต่างฝ่ายต่างโศกเศร้ากับการสูญเสียในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทีชากากษัตริย์แห่งวากันดา และรัฐบาลของอเมริกา โดยกษัตริย์ทีชาก้านั้นจะไม่ยอมอยู่ใต้เงามืดอีกต่อไปแล้ว เขาประกาศมาอย่างเปิดเผยเลยว่าวากันดานั้นมีอยู่จริง และประกาศผ่านทางสื่อว่าพวกเขาคือใคร มีพลานุภาพและวิทยาการล้ำหน้ามากขนาดไหน และพร้อมมากๆที่จะตอบโต้ประเทศทุกประเทศที่จะเป็นปฏิปักษ์กับพวกเขา โดยเฉพาะกับพวกอเมริกาที่มาปล้นทรัพย์สินของพวกเรา แถมยังฆ่าคนของเราไปอีก เราจะเอาคืนอเมริกาอย่างสาสม รอได้เลย บอกได้เลยว่าข่าวนี้เนี่ยโทนี่สตาร์กก็รับฟังด้วย เพราะโรดี้เพื่อนของเขาก็จากไปจากเหตุการณ์นี้เช่นกัน ในขณะที่คิวมองเกอร์ก็เดินเข้ามาหาโทนี่ตามปกติทำเนียนเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โดยที่เขานั้นหารู้ไหมว่า โทนี่ไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้น จนถึงกับดูไม่ออกว่าความจริงมันเป็นยังไง นายทำแบบนั้นทำไมอีริก ฉันอุตส่าห์คิดว่าพวกเราจะสร้างสรรค์ผลงานไปด้วยกันแล้วแท้ๆคิวมองเกอร์จึงตอบกลับไปว่าเสียดายจริงครับ นายรู้ความจริงแล้วสินะ ฉันกะว่าจะไม่ฆ่านายแล้วแท้ๆฮ่าโทนี่ ทีนี้แกจะทำไงล่ะ โทรแจ้งตำรวจเหรอ เอาเลย ฉันว่ากว่าตำรวจจะมาเนี่ย นายคงตายไปนานแล้วแหละ โทนี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ทำท่าทีเกรงกลัวแต่อย่างใดครับ แถมยังปิดประตูเหล็กใส่คิวมองเกอร์ซะด้วยซ้ำ ซึ่งคิวมองเกอร์ก็งงสิครับว่าโทนี่จะทำอะไรเนี่ย โทนี่ นายไม่เคยทำอะไรเองสักอย่าง จะเรียกให้เปเปอร์พอตมาฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ เอาเลยสิ ซึ่งโทนี่ก็จัดให้ครับ เขาได้เรียกหุ่นยนต์ริเบเรเตอร์เวอร์ชันสมบูรณ์แบบมาใช้งานในทันทีครับ ต้องขอบคุณแหวนไวเบเนียมของแกด้วยจริงๆ ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จ และมันกำลังจะฆ่าแก เอาเลยจาวิส จัดการคิวมองเกอร์ซะ บอกได้เลยว่าตอนแรกเนี่ยคิวมองเกอร์ก็รับมือยากอยู่ครับ เพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมันเลียนแบบท่าทางของเขาได้หมดเลย แต่โทนี่ก็ประเมินความสามารถของคิวมองเกอร์นั้นต่ำไป เขาล้มหุ่นยนต์นี้ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ใช้ทักษะการต่อสู้แบบฟรีสไตล์ไม่มีรูปแบบที่จดจำได้ ทีนี้ครับคิวมองเกอร์เลยได้บอกโทนี่เป็นครั้งสุดท้ายว่าเราสองคนไม่ได้สู้ศึกเดียวกัน แล้วอีริกก็จัดการฆ่าโทนี่ทิ้งในทันทีครับบอกได้เลยว่าการจากไปของมหาเศรษฐีหนุ่มเพลย์บอยคนนี้มันทำให้หลายฝ่ายเนี่ยจับตามองโดยเฉพาะหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของอเมริกาที่ควบคุมโดยเหล่าทหารที่พวกเขาได้พบว่ามีหอกของชาววากันดาตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยครับพวกเขาจึงเข้าใจว่านี่เป็นการตอบโต้กลับของทีชากาไม่มีผิดแน่ๆทหารจึงได้ออกคำสั่งตามคำแนะนำของคิวมองเกอร์ CEO ของ Stark Industries คนปัจจุบันให้เริ่มต้นการสร้างหุ่น Liberator ออกมากองทัพหนึ่งได้เลยเพราะว่าทางกองทัพอนุมัติแล้วทีนี้แหละเราจะยกระดับสงครามโลกครั้งที่ 3 เพื่อให้ทั้งโลกนั้นได้เห็นว่าพวกอเมริกามีอำนาจมากขนาดไหนซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเปปเปอร์กับแฮปปี้ก็ยิ่งสงสัยในตัวของคิวมองเกอร์เข้าไปอีกครับกล้องวงจรปิดที่นี่เมื่อคืนก็ถูกลบไปหมดแถมตั้งแต่ที่อีริกโผล่มาทุกอย่างก็ดิ่งลงเหวชายคนนี้นั้นต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่แน่ๆบอกได้เลยว่าภายในเวลาไม่นานครับกองทัพหุ่น Liberator นับหมื่นได้ถูก Stark Industries สร้างจนเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเตรียมพร้อมขนส่งไปยังประเทศวากันดาเพื่อทำสงครามในทันทีครับในขณะที่คิวมองเกอร์ก็แอบตามไปที่วากันดาแบบลับๆเช่นกันเพื่อทำแผนการบางอย่างโดยเขานั้นได้วานให้ยูริซิสนั้นช่วยนำทางเขาไปจนถึงในส่วนของกำแพงที่เป็นม่านพลังของวากันดาซึ่งยูริซิสก็เตือนครับว่าอย่าเข้าไปจะดีกว่าเดี๋ยวก็ถูกจับได้หรอกแต่คิวมองเกอร์ไม่สนใจครับมึงพูดมากนักใช่ไหมยิงทิ้งซะเลยแล้วคิวมองเกอร์ก็แบกศพของยูริซิสเดินเข้าไปที่เขตของวากันดาอย่างหน้าตาเฉยโดยไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นครับซึ่งเขานั้นก็ต้องผ่านด่านหน้าองครักษ์ของที่นี่ไปให้ได้เสียก่อนก่อนจะเข้าไปในเขตวังได้ซึ่งคิวมองเกอร์ก็ไม่รอช้าครับแนะนำตัวเองว่าตัวข้านั้นมีชื่อว่าเอนจาดากาโอรสแท้ๆของเจ้าชายเอนโจบูและข้าเป็นหลานแท้ๆของกษัตริย์ทีชาก้าแห่งนี้และข้ามาที่นี่เพื่อถวายบางสิ่งกับกษัตริย์และคิวมองเกอร์ก็ไม่รอช้าครับส่งมอบร่างของยูริซิสให้กับทีชาก้าในทันทีพร้อมกับคำอธิบายเหตุผลที่เขากลับมาที่นี่อีกครั้งว่าเขานั้นได้พาตัวคนร้ายที่ฆ่าทีชาร่ากลับมาให้พวกท่านแล้วเพื่อแสดงความภักดีกับวากันดาซึ่งทีชาก้าที่เห็นคิวมองเกอร์ทำให้ขนาดนี้บวกกับสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตกับเจ้าชายเอนโจบูน้องชายแท้ๆของตัวเองเนี่ยก็เกิดความสงสารและก็รู้สึกผิดครับที่เขาได้ปล่อยให้ชายหนุ่มคนนี้ได้เติบโตมานอกวากันดามาเกือบตลอดชีวิตทีชาก้าจึงให้การต้อนรับคิวมองเกอร์อย่างอบอุ่นครับเจ้าจงไปพักผ่อนให้สบายใจเถิดหลานของลุงแต่คิวมองเกอร์นั้นกลับบอกว่าคงพักตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะพวกอเมริกากำลังขนกองทัพมาที่นี่ครับท่านลุงและเราจะต้องเตรียมรับศึกกันแล้วว่าแล้วคิวมองเกอร์ก็เปิดภาพสแกนจากดาวเทียมให้กับทีชาก้าและก็ทุกคนในห้องนั้นได้ดูครับว่าพวกมันได้ส่งหุ่นยนต์ Liberator ของโทนี่สตาร์คมาบุกทำลายที่นี่ในคืนนี้และหลังจากที่ข้าไปสืบมาเนี่ยหุ่นยนต์พวกนี้ล้วนทำมาจากไวเบเนียมที่มีความแข็งแกร่งค่อนข้างสูงแต่ก็ใช่ว่ามันจะแข็งแกร่งไปซะทุกด้านขนาดนั้นมันมีข้อเสียอยู่ตรงหนึ่ง ตรงที่ว่ามันจะต้องใช้รีโมทควบคุมสัญญาณระยะไกลจากดาวเทียม ถ้าเราจัดการกับสัญญาณนี้ได้ หุ่นยนต์ทุกตัวก็ต้องหยุดทำงาน คิวมองเกอร์จึงย้ำกับกษัตริย์อีกครั้งครับ ว่าเขามีวิธี เราจะต้องเปิดม่านพลังของพวกเรา และให้พวกหุ่นยนต์นั้นเข้ามาในเขตของวากันดา แล้วสั่งปิดม่านพลัง ผมมั่นใจว่าหุ่นยนต์ทุกตัวจะต้องหยุดทำงาน เพราะม่านพลังของเราจะไปรบกวนสัญญาณของพวกมันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งทีชาก้าที่ได้ฟังแบบนั้นก็เห็นด้วยครับ แต่ไม่ใช่กับราชินี และชูริ น้องสาวแท้ๆของทีชาร่าที่จากไป โดยสองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยยังคงไม่ไว้วางใจในตัวคิวมองเกอร์สักเท่าไหร่ เพราะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่ถึงชั่วโมง จะให้เชื่อคำพูดทั้งหมดของเขาเนี่ยก็คงยากหน่อย ชูริจึงย้ำกับพ่ออีกครั้งครับ ท่านพ่อ ท่านจะให้หุ่นพวกนั้นเข้ามาที่เขตวากันดาจริงๆนะหรอ ประชาชนของเราอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะ ซึ่งทีชาก้าก็คิดหนักครับ จึงยกหน้าที่ตัดสินใจให้กับเมียละกัน ซึ่งเธอนั้นก็ครุ่นคิดอยู่นานครับ ว่าจะเชื่อคำพูดของคิวมองเกอร์ดีไหม สุดท้ายนั้นเธอก็ลองไว้ใจเขาดูสักครั้งครับ และแล้วม่านพลังของวากันดาก็ได้ถูกเปิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการทำให้หุ่นยนต์ลิเบเรเตอร์นับหมื่นตัว ได้เดินเข้ามาในเขตเมืองของวากันดาอย่างสบายใจ ภายใต้การควบคุมของทหารฝั่งอเมริกา แล้วในจังหวะที่หุ่นทุกตัวได้เข้ามาในเขตวากันดาทั้งหมดแล้ว ทีชาก้าก็สั่งปิดม่านพลังในทันที ส่งผลให้หุ่นยนต์พวกนั้นหยุดทำงานแทบจะทันทีทางฝั่งอเมริกานั้นถึงกับงงเลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราควบคุมหุ่นยนต์พวกนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ บ้าจริงๆ คิวมองเกอร์นั้นพูดความจริงครับ ซึ่งชูริก็อึ้งอยู่เล็กน้อย ในขณะที่ทีชาก้านั้นก็ยิ่งประทับใจในตัวหลานคนนี้เข้าไปอีกครับ พร้อมกับเตรียมตัวจัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คิวมองเกอร์นั้นต้องการครับ เขาเริ่มแผนการต่อไปด้วยการกดรีโมทที่แอบซ่อนอยู่ในมือในทันที สั่งให้หุ่นลิเบเรเตอร์กลับมาทำงานอีกครั้ง ภายใต้การควบคุมของเขา ซึ่งทุกคนก็งงเลยสิครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คิวมองเกอร์ก็เลยให้เหตุผลว่าไอ้โทนี่สตาร์กเนี่ยมันคงสร้างเครื่องส่งสัญญาณฉุกเฉินเอาไว้แน่ๆ เพื่อในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าพวกเราเนี่ยคงต้องออกแรงกันหน่อยแล้วล่ะ ว่าแล้วคิวมองเกอร์กับกองทัพของวากันดานับหมื่น ก็เตรียมตัวสู้ศึกอย่างเต็มกำลังครับ คิวมองเกอร์นั้นต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับราชินีอย่างกล้าหาญแถมยังช่วยชีวิตของโอโคเยไว้ได้ด้วยทีนึงซื้อความไว้ใจจากราชินีไปได้เต็มๆครับ ก่อนที่หุ่นยนต์ทุกตัวนั้นจะถูกชาววากันดาทำลายจนหมดสิ้นบอกได้เลยว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนี้ มันได้ทำให้ทุกคนนั้นไว้เนื้อเชื่อใจในตัวคิวมองเกอร์เป็น 100%ครับ อย่างไร้ข้อกังขากันเลยทีเดียว ในขณะที่กษัตริย์ทิชาก้าก็ได้ตัดสินใจโดยไม่ลังเลครับ ว่าจะยกตำแหน่งแบล็กแพนเตอร์คนต่อไปให้กับคิวมองเกอร์ แล้วในที่สุดอิริกก็ได้เข้าพิธีการดื่มน้ำสมุนไพรสีม่วงตามแบบฉบับของวากันดา เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย พร้อมกับไปทักทายบรรพบุรุษในโลกหลังความตาย ซึ่งก็คือพี่ชายของเขาที่ชลา จนในที่สุดแล้วคิวมองเกอร์ก็ได้กลายเป็นแบล็คแพนเตอร์คนต่อไปอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ทางฝั่งของอเมริกาหลังจากพ่ายแพ้ในศึกครั้งนั้น เขาก็เจ็บใจครับ แล้วก็เตรียมตัวการบุกระลอก2อย่างเต็มกำลัง โดยใช้บริษัท Stark Industry เป็นตัวช่วยในการผลิตอาวุธ ซึ่งเปเปอร์พอตที่เห็นพวกทหารตัดสินใจทำแบบนั้น เธอก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะจนถึงตอนนี้เนี่ยพวกทหารยังคงดูไม่ออกอีก ว่าโดนคิวมองเกอร์ชักใยอยู่ แต่ก็นะ เธอก็เป็นเพียงแค่เลขาของ Stark Industry เท่านั้น ก็ทำอะไรไปได้ไม่มากไปกว่านี้ เธอจะได้เดินกลับไปที่โต๊ะทำงาน ซึ่งนั้นทำให้เปเปอร์ได้พบกับชูริครับ ที่เธอนั้นได้มารอเปเปอร์ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ชูริได้บอกว่าเธอรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว คิวมองเกอร์นั้นเป็นคนสังหารทีชาร่าและโทนี่สตาร์คเพื่อก่อสงคราม จนทำให้ตัวเองนั้นได้กลายเป็นแบล็คแพนเตอร์ และเราสองคนจะต้องเปิดโปงเรื่องนี้ และหยุดคิวมองเกอร์ให้ได้